รถไฟระบาด
พี่ครับพี่ครับ ทางนี้ไปไหนครับ
มันก็ไม่ได้ไปไหนได้หรอครับมันก็อยู่นี่ หลายปีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางนี้มันลึกแค่ไหนครับ
อืมผมไม่เคยจกดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางนี้นะมันกี่กิโลครับ
เอา ผมไม่เคยชั่ง
เอ้า
ผมไม่เคยชั่งอยากรู้ก็มาเอาอะไรมาชั่งเอา
ไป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 นี้นี้ไป
แปลกเว้ย แปลกที่ลี ทำยัง โอ้โห
บอกแล้วอย่าใส่อีก
ไม่สุก <laughs>
บอกแล้วอย่าใส่อีก
มันยังจะใส่อีกนะครับดูนะครับ
บอก ซื้อให้กินดีกว่าครับ เชื่อผม
หูสิไปซื้อ ตัวละร้อยโกโก้มากินกูได้กินแล้ว
นี่ครับ
ย่านอยู่ได้เบีย เบิ่งเบิ่งมาให้เฮาจับซะให้
เดี๋ยวจัดยัง
ใส่กับเจียวที่เขาตำไว้ครับ
มันบาดมือเฮาเองซะ
โอ้แฮนแฮนแฮนอย่ามั่วแฮนมันมีกระดูก
อืมเป็นบุญปากกูหมูเห็ดให้กิน
สาวๆไปมันก็ถึงดอก
อ๋อแฮนแฮนอย่าเฮ็ดมั่ว
สุดยอดครับ
มันใหม่
ไม่ เอาไม่ไหมไหม เอาไม่ไหม
ไม่
เอาไม่ไหมเหรอ
ไม่
ตกลงเอาไม่ไหม
ไม่
แล้วมันควรไหมมันควรไหม
ก็ไม่ไม่ไง
แล้วมันควรไหมทำแบบนี้มันควรไหม
ก็ ก็เอาไม่ไม่
กูถามว่ามันควรไหม
ก็ก็ควร
มันควรไหม
ควร
มันควรไหมกูมายืนตรงนี้มันควรไหม สัตว์ร้อน โอ้เด่นเขาตา